มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน บอยเอนเตอร์เทนนักข่าวบันเทิงชื่อดังออกมาเปิดใจ ถึงเรื่องราวความสัมพันธ์ที่หลายคนจับตามอง ระหว่างณิชาแล้วก็โตโน่ผ่านทางรายการจริงใจเล่า โดยชื่นชมมุกวรณิตที่เป็นเพื่อนสนิทเคียงข้างณิชาเสมอ และขอให้ทุกคนรอฟังความจริงจากปากของณิชาเอง นอกจากนี้บอยเองเผยว่าณิชายังไม่พร้อมให้สัมภาษณ์ แม้จะมีงานติดต่อเข้ามามากมาย แต่ต้องการรอให้เรื่องราวชัดเจนก่อน นอกจากนี้ยังเปิดเผยว่าทริปเซี่ยงไฮ้ที่วางแผนไว้ทั้งสองครอบครัวในช่วงปลายเดือนนี้ ได้ถูกยกเลิกในส่วนของณิชาและครอบครัวไปแล้ว ที่สำคัญบอยเองยังแฉลึกถึงเบื้องหลังการเคลียร์ปัญหาของทั้งคู่บอกว่า โตโน่เคยสารภาพผิดกับณิชาในทำนองที่ว่านอกกายแต่ไม่นอกใจ ซึ่งทำให้ณิชาเชื่อใจในตอนแรก และลงทุนง้อผ่านทางเวทีคอนเสิร์ต ช่วงสงกรานต์ที่สุโขทัยและก็นครพนม อย่างที่ทุกคนได้เห็นคลิปไป จนณิชาใจอ่อนยอมให้อภัย และสถานการณ์เริ่มดีขึ้น แต่ว่าทุกอย่างกลับโป๊ะแตก เพราะว่าข้อมูลที่โตโน่บอกณิชาไม่ตรงกับที่ทั้งเพชรและมายพูดในรายการโหนกระแส ซึ่งทั้งคู่ยังมีหลักฐานทั้งแชทและก็คลิปต่างๆทำให้ทางณิชาและก็ครอบครัวตัดสินใจ ตัดจบกับโตโน่ทันที บอยเองมั่นใจว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่ยังง้อไม่สำเร็จ แม้จะมีความพยายามอยู่ และยังยืนยันว่าจะรอฟังจากปากของณิชาเอง พร้อมทั้งทิ้งท้ายด้วยคำพูดติดตลกว่า พี่แน่ใจว่าจะไม่กินอาหารหมาแน่นอน ซึ่งสื่อถึงความมั่นใจว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่ ยากที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ